อ่ะวันนี้มารีวิวภาพยนตร์จากประเทศเพื่อนบ้าน นั่นก็คือเรื่อง บ่มีวันจาก The Long Walk
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า คือตอนแรกเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะว่าไม่เห็นโปรโมทไม่เห็นโฆษณาอะไรเลยหรือไม่ตั้งใจจะหาดูก็ไม่รู้นะแต่พอเห็นคำโฆษณาแล้วกันที่เขาบอกว่านี่มันเป็น
อืม
หนังผี sci-fi ก็เลยแปลกใจขึ้นมาว่า ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเนี่ยการจับหนังสองประเภทนี้มารวมกันอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้รู้เนื้อเรื่องไม่ได้รู้อะไรเลยก็ตัดสินใจชวนกันไปดูกันมา เนื้อเรื่องมันก็พูดถึง คล้ายๆเป็นชนบทในประเทศลาวนะ
อืม
แล้วก็มีคนแก่คนหนึ่ง ที่เหมือนจะมีพลังพิเศษในการสื่อสารกับวิญญาณได้ก็มีชีวิตสมถะธรรมดาแหละแต่เหมือนมีประมาณอาชีพประมาณเหมือนกึ่งหมอผีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่มีตำรวจมาขอความช่วยเหลือหลายๆครั้งอะไรเงี้ยในเนื้อเรื่องมาพูดไว้ประมาณนี้ ว่าตามหาศพอะไรเงี้ยหรืออะไรสักอย่างเพื่อจะติดต่อกับวิญญาณเพื่อช่วยทางคดีโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ให้รายละเอียดมากมาย คือในตัวเขาเองเนี่ย เหมือนกับว่ามีวิญญาณตามตลอดเวลานะเป็นวิญญาณผู้หญิงคนตามตลอดเวลา ไม่พูดไม่จาอยู่นิ่งๆตามอย่างเดียวเดินตามคอยคุยด้วยก็แค่เป็นเพื่อนร่วมทางโน่นนี่นั่นแล้วก็ จังหวะหนึ่งของการใช้ชีวิตเนี่ยเขาได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อ50ปีก่อน ตอนที่เขายังเด็กตอนที่เขาคล้ายๆกับว่าเป็นครั้งแรกที่เขาสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้การเดินทางข้ามเวลาครั้งนี้มันก็เกิด Butterfly Effect มากมายในชีวิตเขาอะไรเงี้ยแล้วทำให้เขาคิดที่จะแก้ไข ปริศนาบางอย่างหรือปมบางอย่างที่ค้างคาใจของเขาอยู่ ในเมื่อ50ปีที่แล้วที่ส่งผลถึงปัจจุบันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาเพื่อจะแก้ไขอดีตแต่ยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่
อืม
หรือจะแก้ได้หรือเปล่าก็ต้องไปติดตามกันในหนังครับ
เออ
อุ้ยฟังเรื่องแล้ว น่าสนใจมากอะ
คืออย่างที่บอกแหละว่าพอมันเป็นหนัง sci-fi อ่ะคือตอนแรกก็งงไงคือเปิดมาอะไรว่าเป็น sci-fi ตรงไหนโอเคมันก็พยายามจะ set up เรื่องแบบเทคโนโลยีบางอย่างเรื่องสภาพบ้านเมืองบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งก็ยังงงอยู่เอ๊ะมันจะหยิบเรื่องราวของการอะไรนะอนาคตมาทำไม50ปีคือข้อดีของหนังอย่างหนึ่งก็คือการที่ไม่ได้บ่งบอกว่ามันยุคไหน ภาพปัจจุบันที่มันบอกว่าเป็นเหมือนจะเป็นโลกอนาคตเนี่ยมันก็ไม่ได้อนาคต sci-fi จ๋าจนแบบว่า50ปีต่อจากนี้ ด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายแล้วมีประโยชน์เรื่องราวของการใช้เงื่อนเวลาอย่างเงี้ยนะ
ด้วยความที่มันอาจจะ แรงบันดาลใจของผู้กำกับดีกว่า น่าจะมีแรงบันดาลใจจากนิทานพื้นบ้านหรือเล่าเรื่องบ้านๆแล้วมาตีความใหม่ แล้วพานำไปสู่อะไรบางอย่างเพราะว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตลอดเมืองมันกำลังเจริญเติบโตโลกกำลังพัฒนาไปมีคอนโดที่อยู่แต่ด้านหน้าเป็นชนบทแล้วเงินไม่ใช้ละระหว่างเงินสดใช้สแกนชิปเอาทุกคนมีชิปติดตามตัวสแกนเงินกัน ทั้งที่มันยังเป็นชนบทอยู่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรแปลกๆความ sci-fi ของมันนะยังงงๆอยู่กับหนังเรื่องนี้
ผมเนี่ยตื่นเต้นกับ setup เขามาก information ตั้งแต่แบบเปิดเรื่องมันเหมือนลุงสัปเหร่อเก็บของป่าคนหนึ่ง เอาของไปขาย ในชุมชน เก็บเศษซากมอเตอร์ไซค์เก่าเอาไปแลกเป็นเงิน เงินก็โอนผ่านชิป และตัวหนังสือแม่งวิ่งที่แขนอ่ะเหมือน In Time อ่ะ โอ้โหนี่หนังลาวเหรอวะมันแบบโอ้โหโคตรล้ำ แล้วแบบบทสนทนาเหมือนแบบเฮ้ย acting เขาก็ดีว่ะแบบเหมือนดูหนังโลกอนาคตฝรั่งเลยอ่ะไม่ต่างเลยอ่ะนี่แค่เป็นคนเอเชียกันนั่นเอง setup มันตื่นตาตื่นใจมากแบบคือเชื่อจริงๆว่านี่คือโลกอนาคตอ่ะแบบ มีเครื่องบินจรวดไอพ่นบินบนฟ้าแค่ว่าอันนี้มันคือบริบทว่านอกเมืองยังไม่เจริญเทคโนโลยีเข้าถึงบ้างไม่ได้เยอะเหมือนเมืองใหญ่แต่แบบโอ้โหแค่ information การ set up เขาดีนะเรื่องว่าเป็น sci-fi อ่ะไม่ได้ดูตลกเลยอ่ะดูแบบดูจริงจังมากดูจริงจังมาก ทำจนแบบโอ้โหเชื่อ หลังจากนั้นมันก็มีเรื่องความเชื่อมาผสมกับ sci-fi เรื่องผีเรื่องวิญญาณ จนหลังๆก็ผมก็รู้สึกว่า part sci-fi อาจจะเบาไปหน่อยไปหนักทั้งเรื่องวิญญาณเรื่องสื่อภูตผีมากกว่า
คืออันนี้มองว่าเป็นความชาญฉลาดของคนทำหนังนะคือเพราะปกติเราจะเห็นว่าหนังย้อนเวลามักจะย้อนไปในอดีตไม่ค่อยมีใครพูดถึงโลกอนาคตเพราะว่ามันเป็นภาพจำที่คนจำได้อยู่แล้วสร้างง่าย แล้วถ้าพูดถึงโลกอนาคตเนี่ยมันต้องสร้างเยอะมันต้องแบบจำลองภาพสิ่งต่างๆแบบมันลงทุนเยอะพูดง่าย แต่หนังเรื่องนี้กลับเลือกการเดินทางกลับมายังปัจจุบันกับโลกอนาคต
อือฮึ
ซึ่งเป็นโลกอนาคตที่มีสภาวะสังคมที่เราเข้าใจได้ก็เหมือนบ้านเราอ่ะคือถ้าเทียบกันเราอาจจะไม่ได้รู้จักสภาพสังคมของประเทศลาวมากมายนะแต่ก็เหมือนบ้านเราแหละบ้านเราคือกรุงเทพเจริญมากใช่ไหมเจริญสุดแล้วอะเท่าที่ปัจจุบันจะเป็นได้ใช่ไหมความเติบโตทางธุรกิจทางอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยแต่บนดอยก็ยังอยู่กันเหมือนเมื่อ50ปีที่แล้ว ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ก็มียังขาดสาธารณูปโภคทุกชนิดชีวิตคนยังยากจนอยู่รัฐบาลเข้าไปช่วยก็ช่วยได้แค่ผิวเผินสภาพชุมชนจริงๆก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ซึ่งไอ้สภาพแบบนี้อีก50ปี มันก็ยังเป็นอย่างนี้เหมือนกันซึ่งยิ่งพอเรา ด้วยภาพจำของประเทศลาวเราก็สามารถเข้าใจได้ว่านี่แหละมันก็เหมือน เหมือนประเทศไทยเรานี่แหละต่างจังหวัดหรือชนบทบ้านเราเนี่ย 40-50 ปีอ่ะสภาพบ้านเมืองก็คงอาจจะไม่ต่างเท่าไหร่ การไป อนาคตเนี่ยมันก็เลย สร้างภาพจำใหม่ให้เรารู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็สะท้อนปัญหาหลายๆอย่างที่สังคมเขาประสบอยู่นะตอนนี้ก็ได้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างเรื่อง ความเจริญที่มันเข้าไปโดยที่แบบว่าไม่ได้ถามเลยว่าชาวบ้านต้องการอะไรอะไรเงี้ยซึ่งไอเนี้ยมันจริงๆมันมีพื้นฐานมาเพื่อสะท้อนสังคมแหละแต่ว่า หลักๆแล้วมันคือการ set up อย่างที่บิ๊กบอกนะว่ามันคือการ set up ให้เห็นว่า โลกของเขาเป็นยังไงโลกอนาคตเพื่อที่จะเล่าเรื่องการย้อนไปย้อนมาระหว่าง50ปีให้เกิดผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมากกว่า
เอาจริงๆผมรู้สึกว่ายุคปัจจุบันยุคลุงอ่ะลุงที่แก่แล้วเนี่ยถึงมันจะ sci-fi นะแต่หนังนี้เราไม่ได้เห็นโอ้โหรถบินบนฟ้าอะไรขนาดนั้นหรอก แต่แค่ความรู้สึกมัน set up อะโลกของมันอะมัน sci-fi มันอนาคตมันเกินจินตนาการพอสมควรเอาจริงๆมานั่งนับดูนะเฮ้ยมันก็มีแค่เครื่องบินกับไอ้เรื่องการโอนเงินนี่หว่านอกนั้นมันไม่มีอย่างอื่นเลยนะ
ก็พูดกันตรงๆว่าเมื่อ30ปีที่แล้วเราก็ยังอยู่อย่างเงี้ยแค่มีเรื่องสื่อสารนี่แหละที่มันพัฒนาอย่างอื่นยังเหมือนเดิมรถก็ยังไม่เห็นบินได้เลยตั้งแต่ยุค Back to the Future ที่
อืม
เออ
จินตนาการว่าอะไรนะปี2015เนี่ยรถจะบินได้ก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยนะ
อืม
คือมันไม่ได้เยอะแต่ผมรู้สึกว่าอะไรที่ทำให้คนดูรู้สึกว่ามันอยู่อนาคตอ่ะมันมีแค่2อย่างที่เป็นจับต้องได้ก็คือการจ่ายเงินผ่านชิปที่ไมโครชิปที่อยู่ในร่างกาย กับเครื่องบินแล้วก็เมืองที่ดูเจริญเจริญที่มองเห็นจากทิวป่าไปแค่นั้นเลยนะแค่3อย่างเนี้ยทำให้เรารู้สึกมันเป็นหนังอนาคตได้อะ ไม่เก่งมากเลยนะหนังเรื่องนี้ถือว่าทำเก่งมากนะเนื้อเรื่องมันมีความยาวความไปช้าไม่ได้เร็วผมยังรู้สึกว่าตอนที่เราดูหนังเพื่อนบ้านเขาก่อนกุมารทองอ่ะยังรู้สึกว่าไอ้กุมารทองความหลอนกับเรื่องนี้เนี่ยคือโอ้โหก็ทำได้ดีเหมือนทั้งคู่เลยนะแต่รู้สึกว่ากุมารทองยังกินง่ายกว่ากุมารทองมันแอคชั่นมันชัดเจนความโกรธความดิบที่ตัวละครมันแสดงออกมามันชัดเจนแต่ตัวเรื่องนี้ตัวเอกที่เป็นลุงเนี่ย
อืม
เราต้องค่อยๆแคะ แกะเบื้องลึกในใจลุงออกมาเราต้องค่อยๆดูอ่ะไอ้ performance มันไม่ชัดเจนมันไม่ได้โฉงฉางให้เราเห็นเลยอะไรเงี้ยสำหรับผมเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องความช้าในหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันช้าแต่ถ้ามาดู detail มันก็เยอะอะแต่ว่านั่นแหละมันไม่ได้เร็วอะผมพอเข้าใจเนื้อเรื่องแต่จะประกอบให้มันเป็นก้อนกลมๆเนี่ยยากว่ะสำหรับผมคือยากว่ะไม่รู้นะ เพราะต้องสมาธิมันต้องดีมากต้องเชื่อมโยงเพราะปกติเราติดฟอร์มใช่ไหมว่าผมติดฟอร์ม
สิ่ง
ดูหนังแล้วมันก็ร้อยให้หน่อยมีทรายแต่นี่คือเหมือนต้องร้อยเองอ่ะเขามีมาให้นะเหมือนจุดไข่ปลา เขาก็มีนะจุดมันก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นนะแต่ว่าเหมือนแบบเราต้องต่อเองอ่ะ
ด้วยความที่หนังมันเล่าช้าเนิบนิดนึงอ่ะแต่ว่าการเล่าของมันที่แบบเนิบๆเนี่ยคืออัดแน่นไปด้วยข้อมูลบางทีพอคนรู้สึกว่ามันช้ามากและรู้สึกเบื่อเนี่ยก็จะไม่ค่อยโฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนจอใช่ไหมล่ะซึ่งตรงเนี้ยกลายเป็นว่าข้อมูลบางอย่างที่มันเอาไปสานต่อในตอนหลังในครึ่งหลังของหนังอ่ะมันอยู่ในส่วนนี้ไงซึ่งก็มองว่าถ้ามันพลาดก็มันจะอาจจะแบบว่า ตกข้อมูลบางอย่างทำให้ปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้แต่มองว่าจริงๆแล้วอะข้อมูลทุกอย่างมันมีอยู่ในหนังแล้วล่ะมันไม่ได้แบบว่าหนังไม่ได้เล่าหรือให้เราคิดต่อเติมเองเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไม่ถึงขนาดนั้น หนังมาเล่าเรื่องได้เขาเรียกว่ามีชั้นเชิงแต่ว่าเข้าใจยากนิดนึงคือด้วยลีลาการเล่าแล้วกันที่มันเนิบนาบขนาดนี้
อืม
แต่ว่าอันนี้ด้วยข้อมูลมันแต่ว่าการที่จะกระตุ้นคนดูให้ตามเนี่ยมันอาจจะขาดช่วงบ้างบางช่วงอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม
อันนี้ถ้าสมมติจะแนะ trick ในการดูหนังเรื่องเนี้ยแนะ trick หน่อยดีวะเพราะว่าผมเนี่ยการดูหนังเนี่ยของผมเนี่ยพอปมแรกผมไม่เคลียร์ผมก็พยายามจะคิดอยู่แต่ปมนั้นอ่ะไออันใหม่มาผมก็ไม่ทันผมก็เก็บงานอ่ะเหมือนดินพอกหางหมูอ่ะปมใหม่มาอ่ะฉากต่อไปลุงย้อนอีกแล้วแล้วกูก็อ่ะตอนนี้ตรงนี้ยังไม่เข้าใจเก็บอีกแล้ว แล้วมัวแต่ไปคิดอะไรที่ไม่เข้าใจอ่ะจนอันที่เกิดบนจอผมก็ไม่ได้สนใจมันอ่ะ
ไม่หรอกก็คือพอรู้ว่ามันเป็นหนัง sci-fi อ่ะก็พยายามจับว่าความเป็น sci-fi มันคืออะไร เพราะว่าตอนเริ่มเรื่องมาเนี่ยความเป็น sci-fi มันเรายังสัมผัสไม่ได้ไงมันคือเหมือนเป็นหนังเหมือน DI อ่ะคนเห็นผีธรรมดาเราก็นั่งคิดอยู่ว่ามันคือ
อือฮึ
sci-fi ตรงไหนแค่โลกอนาคตเหรอที่เห็นอย่างที่บอกว่าเป็นเงาความเจริญอยู่ไกลๆเห็นเครื่องบินเจ็ตบินผ่านวูบๆอะไรเงี้ยแค่นี้เหรอ
อืม
เราก็นั่งคิดอยู่ว่าความเป็น sci-fi มันควรจะมีมากกว่านี้แล้วเราก็นั่งรอดูความเป็น sci-fi เป็นไง การที่มันให้ข้อมูลบางอย่างมาเลยอ๋อ
เออ
get ขึ้นมาทันทีว่าอ๋อมันพูดถึงเรื่องนั้นมันพูดถึงเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับตรงนั้นทันทีอะไรเงี้ย แล้วก็พอช่วงหลังๆอ่ะ ความเป็นหนังผีมันหายไปด้วยซ้ำไป ความเป็นหนังสยองขวัญมันหายไปเลยด้วยซ้ำไปเพื่อที่จะเน้นย้ำเรื่องของความเป็น sci-fi มากขึ้นเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละที่ยังมองว่าความเป็นหนังผีมันก็ไม่น่ากลัวมากไงมันไม่ใช่อย่างที่เราพูดถึงว่าไอ้กุมารทองมันยังมีความสยองมันยังมีความแหวะบางอย่างที่แบบกระแทกคนดูด้วยความสยดสยองทางภาพบางอย่างคีปตัวหนังไว้ว่านี่คือหนังสยองขวัญอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้เปิดเรื่องมาเนี่ยมันเล่าเรื่อง มัน set up หลายอย่างมากใช่ไหมล่ะทั้งเรื่องโลกอนาคตทั้งเรื่องการย้อนเวลาด้วยพลังวิญญาณโน่นนี่นั่นซึ่งส่วนเนี้ยการให้ข้อมูลส่วนเนี้ยมันแทบจะมีความเป็นหนังสยองน้อยมากแต่ทุกคนก็ยังคิดว่ามันเป็นหนังสยองอยู่เพราะว่าความเป็น
อือฮึ
sci-fi มันก็ไม่ชัด
แล้วบรรยากาศมันด้วยนะบรรยากาศความเป็นหมอผีความบางอย่างความเป็นคนที่แบบว่าสื่อสารวิญญาณมันจ้องแต่จะดูว่าเออน่ากลัวเป็นหนังผีอะไรเงี้ย
นอกจากอย่างที่ ใช่ ใช่ คนรอจังหวะความเป็นน่ากลัวอยู่ด้วยความที่นั่นแหละบรรยากาศหนังความเป็นบ้านหมอผีความเป็น
เออ
โลกชนบทที่มีความเชื่อบรรยากาศทุกอย่างมันพยายามจะบิ้วคนดูว่านี่คือหนังผีหนังผีหนังผีนะแต่มีการข้ามเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องแค่นั้นเอง แล้วจังหวะความหลอนเนี่ยมันก็น้อยความช็อกความเป็นหนังผีตุ้งแช่เนี่ยมันแทบจะไม่มี มันแทบจะไม่มีอาการสะดุ้งเลยมั้ง
จังหวัดตุ้งแช่ถ้าไม่มีเลยอะ
น้อยมาก คนที่นั่งรอดูหนังผีช่วงครึ่งแรกอาจจะผิดหวังนิดหน่อยว่าเอ๊ะผีตรงไหนวะอะไรเงี้ย
อืม
นอกจากมีวิญญาณตามอยู่ตัวนึงกูก็ไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นผีก็ออกมาสภาพดีด้วยไม่มีแหวะไม่มีอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นน่ะมันเซ็ตข้อมูลไปเยอะมากสำหรับการที่จะไปต่อยอดในความเป็นหนัง sci-fi ในครึ่งหลัง ซึ่งความเป็น sci-fi เนี่ยมันก็แทรกซึมอยู่นะมันไม่ได้แบบว่าจ๋าๆแบบว่าหลุดออกมาแล้วแบบว่า butterfly effect เต็มๆคุณทำอันนี้แล้วเกิดอันนี้ แต่หนังมันค่อยๆสอดแทรกทีละนิดทีละนิดค่อยๆเชื่อมโยงทีละจุดทีละจุดการเล่าเรื่องย้อนไป50ปีเนี่ยเริ่มส่งผลต่ออนาคตชัดเจนก็เมื่อ ในครึ่งหลังของหนังที่เกิดความเปลี่ยนแปลงชัดเจนคือช่วงแรกนี่ไม่
อืม เออหนัก ช่วงแรกเปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนกับของเปลี่ยนกับตู้เก็บของเปลี่ยนกับบ้านนิดหน่อย
ช่วงแรก ไม่ ใช่
อือฮึ
ซึ่งถ้ามัวจดจ่ออยู่กับเรื่องผีอ่ะ เราก็จะไม่สังเกตความเปลี่ยนแปลงตรงนี้หรือข้อมูลที่มันกำลัง
เออ
set up เรื่อง butterfly effect ไว้เลย นิดๆหน่อยๆก็ไม่ใช่เพราะว่าตั้งแต่ช็อตแรกแล้วที่มันเปิดตู้มาเนี่ยเราก็สงสัยแล้วว่าทำไมข้อต่อตุ๊กตาตรงนั้นอ่ะมันเป็นสีขาวอยู่ท่อนนึงทั้งที่ตัวมันสีดำหมดแล้วอ่ะ ตั้งแต่ตรงนั้นเราก็จะรู้สึกแปลกๆแล้วว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็นี่แหละพอความเป็น
อืม
sci-fi มาเนี่ย พอมาถึงจุดที่เป็นหนัง พอถึงจุดที่หนังมันแปลงตัวเป็น sci-fi เนี่ยคนที่ต้องการ ดูหนังผีเนี่ยคืออาจจะไม่รับแล้วก็ได้คือข้อมูลกูไม่มากพอที่จะแปลงสารให้มันเป็นหนัง
อืม
sci-fi แล้วอ่ะ
อืมอืม
มันก็เลยอาจจะปะติดปะต่อเนื้อเรื่องบางส่วนได้ยากขึ้นมากกว่า
ถ้าจริงๆอ่ะแรงบันดาลใจของผู้กำกับน่าจะมาเรื่องไอ้คนเล่นของคนเลี้ยงผีนี่แหละสะสมวิญญาณเป็นเพื่อนแต่วันดีคืนดีมันก็เยอะเกินไปก็เลยอยากแก้แล้วก็เลิกอาชีพนี้แล้ว
อีกอย่างนี้ผมรู้สึกว่าเออเรา ถ้าไปจดจ่ออยู่กับ ตัวลุงอะ ว่าลุงจะเป็นฆาตกรเมื่อไหร่จะลุงจะโดนผีหักคอไหมอะไรเงี้ย <laughs> mindset แบบกูหนังผีไทยกูมาเต็มอ่ะคือด้วยความที่ไอ้กิริยาของลุงมันดูเหมือนคนวิกลจริตเนี่ยอารมณ์ก็ไม่ต่างกับไอ้กุมารทองที่เราดูนะตอนนั้นใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเรารอลุงแผงฤทธิ์ขึ้นมาสักทีอะไรเงี้ยไปจดจ่ออยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็แบบ ผลปรากฏเออมันก็พลาดอันอื่นไปเยอะเหมือนกันต้องค่อยๆดูอ่ะหนังนี้ต้องแบบค่อยๆจ้องไปเรื่อย
คือจริงๆมันก็มองได้สองแง่นะเพราะว่าพูดถึงว่าด้วยภาพลักษณ์ภาพจำแล้วกันว่าหนังเอเชียบ้านเราอ่ะ มันไม่ค่อยมีใครทำพล็อตที่มันพลิกแพลงหรือว่าแปลกประหลาดขนาดนี้มานานแล้วอ่ะเราไม่เห็น
ๆอืมอืม
เรื่องราวแบบนี้มานานแล้วอ่ะการที่ยิ่งบอกว่าเป็นหนังจากประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างลาวเงี้ย มันยิ่งชัดเจนว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของผีสางนี่แหละที่มันเข้าใจง่ายเพราะว่า อาจจะเทียบกันจริงๆความเชื่อพื้นฐานก็ใกล้เคียงคนไทยนี่แหละการที่หนังมันด้วยโปสเตอร์ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันก็ remind ได้หรือชักนำเราเข้าสู่โลกแห่งวิญญาณน่ะ ไม่ได้คิดหรอกว่าสุดท้ายแล้วหนังมันจะพาไปลึกกว่าความเป็นหนังผีอ่ะมันกลายเป็นหนัง sci-fi พูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันคือหนัง sci-fi ล้วนๆน่ะคือฝรั่งอ่ะต้องใช้คำนี้ว่าฝรั่งหาวิธีที่แบบว่ากูจะสร้างเครื่องมืออะไรได้เพื่อการย้อนเวลาใช่ไหมล่ะ แต่หนังเรื่องนี้ใช้เรื่องความเชื่อทางจิตวิญญาณมาเป็นเครื่องมือในการย้อนเวลาแค่นั้นเอง
อ่าอ่า อ่า
ฝรั่งอุตส่าห์คิดพานุภาคอะไรต่อ
ถ้าบอกว่า
อ่า
มีอะไร
อ่า
ล้านแปดอะไรเงี้ย
หาอะไรมาอธิบายกูจะเอาจักรวาลทั้งจักรวาลมาอธิบายว่ากูจะไปได้ยังไงแต่อันนี้เอาความเชื่อเอาสิ่งที่มันอยู่เหนือความเข้าใจอ่ะ
ใช่ใช่ เหนือธรรมชาติใช่
เออ
แล้วมันน่าสนใจนะเพราะว่าถ้าพูดถึงว่า เราเหมือนเราเห็นผียุคสุโขทัยใช่ไหมล่ะสมมตินะผีโบราณอ่ะผีอยุธยาผีรัตนโกสินทร์เงี้ย
อืม
มันคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่มา100 กว่าปีนะ นี่คือ
อืม
บันทึกประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดนะที่จะนำพาเราไปเรียนรู้อดีตนะถ้าพูดถึงว่าย้อนเวลานี่แหละชัดเจนสุดเครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือผีนี่แหละไม่ใช่
ให้พาไปดูเงี้ยเหรอ
รถ
ไม่ถ้าบอกว่า ผู้กำกับมีวิธีคิดแบบคนเรียนหนังอะแล้วมาเอา material จากประเทศบ้านเกิดเขาเนี่ย เล่าในสไตล์ในศิลปะของภาพยนตร์ ถ้าเขาเล่าแบบเนี้ย มันสะท้อนกับฝรั่งได้ไหมว่าภาพของความเป็นมนุษย์ภาพของข้อมูลของเชิงมนุษยวิทยาข้อมูลเชิงสังคม มันบอกเล่าเรื่องราว message พวกเนี้ยในเชิงนานาชาติได้ไหม
อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอการที่อาจารย์อธิบายฝรั่งว่าผีสามารถเป็นเครื่องมือย้อนเวลาได้เนี่ยฝรั่งคงไม่เก็ตอ่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องที่มันพูดถึงอย่างที่บอกว่าความเป็น sci-fi อ่ะฝรั่งจะเข้าใจ คือเขาก็คงไม่ต้องไปตีความแหละว่าย้อนเวลาได้ยังไงนึกออกไหมแต่ว่าเราอ่ะเข้าใจว่าการที่ย้อนเวลาได้เนี่ยมันเกิดจากพลังวิญญาณแต่ว่าการที่จะอธิบายพลังวิญญาณให้ฝรั่งเข้าใจในสังคมที่ไม่เชื่อวิญญาณเนี่ย มันอาจจะยากกว่านี้ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ความเชื่อแบบเนี้ย
อืม
มันก็ก้ำกึ่งอะนะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันในหนังคริสต์มาสอะ Christmas Carol อะมันก็คือวิญญาณเหมือนกันอะที่พาคนคนหนึ่งไปท่องกาลเวลา ซึ่งมันก็มีความใกล้เคียงกันมันมีความเป็นสากลบางอย่างที่คลุมเครืออยู่นะแต่ว่าเพราะว่ามันใช้ความเป็นท้องถิ่นน่ะที่ เป็นเอเชียมากๆแบบเนี้ยความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณเรื่องหมอผีเรื่องการกักวิญญาณอะไรเงี้ยซึ่งฝรั่งมันไม่มีอ่ะ แต่ถ้าคนที่เปิดใจอ่ะเขาก็ คิดว่ามันเป็นเงื่อนไขของหนัง คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจมัน 100% มันคือเงื่อนไขของหนังเป็นอุปกรณ์ทางเนื้อเรื่อง ที่จะทำให้หนังมันเกิดเรื่องได้เงี้ยเขาก็จะสามารถดูหนังสนุกได้เหมือนที่เราดูหนังบางเรื่องแล้วเราไม่เข้าใจแต่เราก็ยังตามมันได้ไม่เข้าใจ 100% แต่รู้ว่ามันเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่ทำให้หนังมันเดินหน้าได้เงี้ยเขาก็จะสนุกกับหนังได้เหมือนกันความเป็นสากลอาจจะไม่ 100% แต่ก็มีอยู่สูงเหมือนกันที่ยังคิดว่ามันเป็นกลางนะส่วนหนึ่งคือถ้าคนที่เข้าใจวัฒนธรรมเอเชียก็จะ
อือฮึ
get 100% get ทันที get ได้เร็วแต่คนที่ไม่ get วัฒนธรรมเอเชียเขาก็จะมองว่า เป็น สิ่งที่ต้องค้นหาต่อไปว่ามันคืออะไรหรือต้องหาคำอธิบายเพิ่มเติมมากกว่าเพื่อที่จะเข้าใจว่าสิ่งนี้มันทำให้เกิดเรื่องราวในหนังได้อะไรเงี้ยมากกว่า
อย่างนี้พูดได้ไหมว่าหนังเรื่องนี้มีความเป็นภาพยนตร์สูงมากเราติดฟอร์มไงดูหนังฮอลลีวูดอันนี้มันเล่าด้วยภาพอ่ะมันไม่ได้บอกเราตรงๆอ่ะ
วิธีการเล่าเรื่องหนังที่เป็นแบบคลาสสิกเปิดเรื่องเล่าเรื่องปิดเรื่องมันก็จะเล่าแค่นี้เพื่อให้คนเข้าใจไงแต่พอมันตัดสลับไปตัดสลับมาหรือวาง motif วางสัญลักษณ์วางอะไรให้คนแคร็กแล้วก็เดินปัญญาด้วยตัวเองในหนังอะมันก็เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งไงก็อาจจะเป็นอีกกิ่งหนึ่งของภาพยนตร์นะ
เออเออ เออเออเออ
มันก็คือเทคนิคการเล่าเรื่องแหละจะบอกว่าใหม่กันไม่ได้มันก็คือเทคนิคของการเล่าหนัง suspense หนัง thriller
อืมมา อืม อืม อืม
อืม
ที่ทิ้งเบาะแสไว้ตลอดทางอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วแต่ว่าคนจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนถ้าพูดตรงๆอ่ะมันก็ไม่ต่างจาก Sixth Sense
อืม
ที่ทิ้งเบาะแสไว้เต็มเลย
อืม
ถ้าแต่คุณจะจับมันได้หรือเปล่าแต่ว่าความซับซ้อนมันไม่ได้มากเท่าเพราะว่ามันเป็นหนังย้อนเวลาปั๊บเนี่ยมันยังมีทฤษฎีมาเสริมด้วยมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นและผลลัพธ์ตามทันแบบที่เห็นกับตาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้คือสิ่งที่ เป็นไปตามทฤษฎีของ Butterfly Effect สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเปลี่ยนแปลงอนาคตยังไงอะไรเงี้ยเหล่านี้มันทิ้งเบาะแสไว้นะยังมองว่ามันเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องที่ปกปิดข้อมูล ให้ข้อมูลไม่ต่อเนื่องให้ข้อมูลไม่ครบ 100% แล้วให้คุณมาต่อเติมเอาเองหรือมาจับชนความทรงจำของคุณจากซีนโน้นซีนนี้ซีนนั้นมารวมกับซีนนี้แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวเต็มสมบูรณ์เหมือนกับที่เราดูเมเมนโตนั่นแหละ คล้ายๆกันเลยคือข้อมูลเยอะมากแต่ว่า คุณจะประกอบมันได้แค่ไหนมากกว่ามันคือเทคนิคการเล่าเรื่องมากกว่ายังมองว่า ความซับซ้อนของหนังมันไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าเทคนิคการเล่าเรื่องที่ทำให้เราสับสนมากกว่า นั่นแหละอย่างที่บอกว่าการไม่แยกระหว่างอนาคตกับปัจจุบันเราแทบจะแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นอนาคตปัจจุบันถ้าไม่มีตัวละครฉาก
อืม
ความต่างกันระหว่างฉากน้อยมากนิดเดียวการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็มีเหตุผลในตัวมันเองนะว่าถ้าไม่มีว่าทำไมคุณไม่เปลี่ยน50ปีไม่เปลี่ยนได้แบบว่าจากบ้านไม้บ้าน
อืม อืม
ไม้ไผ่กลายเป็นบ้านปูนเงี้ยให้มันชัดเจนไปเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็มี ท้องเรื่องรองรับในเหตุผลของมันว่าสภาพสังคมเป็นอย่างนั้นการเปลี่ยนแปลงแค่นี้มันเกิดขึ้นได้50ปี แล้วก็มันยิ่งทำให้ความลึกลับมันมากขึ้นเรามองงี้เลยนะไม่ใช่แบบว่า ตั้งใจให้คนสับสนแต่ตั้งใจให้ลึกลับมากขึ้น การที่เสนอภาพ
อืม
สภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงนิดเดียวเนี่ยคือ ถือว่าเป็นงานละเอียดแล้วกันที่มองว่า ตั้งเงื่อนไขไว้ถ้าคุณไม่สังเกตคุณจับไม่ได้ ก็มองไม่ออกอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆเทคนิคล้วนๆนะมองงี้
อืม อืมถ้าเรารู้ set up ก่อนว่าเป็นหนังย้อนเวลาเนี่ยเพราะเราไม่รู้ก่อนไงว่านี่คือหนังย้อนเวลา
นี่ผมรู้
ไม่
ว่ามันคือหนัง sci-fi ผมรู้มันคือเวลา
แค่รู้เป็นหนังไฟไฟแต่ไม่รู้ว่าหนัง
แต่ผมรู้มาก่อนเลยกูเตรียมใจแล้วโอ้โหกูจะมาซึมซับความเป็นหนังย้อนเวลากูจะเอาวิญญาณฮอลลีวูดกูเนี่ยแหละพนมมือเลยนะพนมมือแล้วอธิษฐานหา Back to the Future พนมมือเอาทุกเรื่อง Avenger อะไรเอาไปให้หมด ผมพนมมือแล้วอธิษฐานหาพวกนั้น ผลสรุปเรื่องนี้โอ้โหไม่ ล้ำกว่าไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะม
ย้อนเวลาแบบเอเชียั
นฉีกไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะมันคนละทางกับที่เราเข้าใจ
ไม่เราไม่รู้นะว่าเป็นหนังย้อนเวลา รู้ว่าเป็นหนัง sci-fi แต่ไม่รู้ว่าย้อนเวลาเว้ย
จริงๆ
คือก็อย่างที่บอกแหละว่าไอ้เหี้ยมัน sci-fi ตรงไหนวะนั่งรอดูอะว่าความเป็น sci-fi มันคืออะไรยิ่งเปิดมาแบบโอ้กำลังเก็บศพอยู่กำลังแบบอะไรเฮ้ยใส่ sci-fi วะอะไรเงี้ยคือ ไอ้การที่เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับหนังมันก็ดีอย่างนะเข้าไปเจอแล้วอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็ให้ความรู้สึกสดใหม่ดีนะการที่มีข้อมูลไปก็ดีมีข้อมูลไปมันก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าโอ้อย่างที่เราคิดไว้เลยนะมันเป็นอย่างนั้นเลยแต่การที่เฮ้ยคุณต้องไปเริ่มไปปฏิบัติต่อใหม่คือจริงๆหนังทุกครั้งที่ไปดูไม่ว่าคุณจะมีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนแต่ตัวหนังเซอร์ไพรส์เราตลอดแหละเพราะว่าเรายังรู้ไม่หมด ยังไงคุณหาข้อมูลมา 100% มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเล่าเรื่องแบบของมันอารมณ์ความรู้สึกที่เราไม่ได้จากตัวหนังสือพูดง่ายๆถ้าคุณไปอ่านไปอะไรมาเงี้ยกับการเห็นภาพเห็นแสงสีเห็นacting ทั้งหลายที่มันเป็นส่วนประกอบของภาพยนตร์น่ะยังไงมันก็ให้ความรู้สึกต่างอยู่แล้วถึงมีข้อมูลคุณก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่คราวเนี้ยสำหรับหนังเรื่องนี้นอกจากคำว่าเป็นหนังผี sci-fi จากประเทศลาวเนี่ยไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ไปเจอของดีพูดอย่างนี้ดีกว่า
ให้คะแนนเลยไหม
คือตอนแรกเนี่ยด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะว่าหนังเกี่ยวกับอะไร ตอนแรกก็อาจจะเฟลหน่อยๆนะตอนเริ่มเรื่องอ่ะมัน หนังผีก็ไม่น่ากลัวนะ sci-fi ก็แบบเหมือนแค่เป็นแค่กิมมิคเฉยๆดูกระจอกไปด้วยซ้ำไปดูแบบธรรมดาไปด้วยซ้ำไปกับว่าเป็น sci-fi นะแต่พอสุดท้ายแล้วหนังมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจากที่ให้แบบว่าน่าจะ3หรือ4เนี่ยมันพุ่งไปถึงให้ที่ 8.5 เลยครับ
โอ้โห
ถ้าจะติดอย่างเดียวคือความการเล่าเรื่องที่มันมีความเฉพาะตัวสูงมีความเนิบบางอย่างแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นความเนิบที่มีประโยชน์เพราะว่ามันคือข้อมูลสำคัญที่หนังพยายามจะใส่ไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเล่าเร็วกว่านั้นข้อมูลตกหล่นแน่นอน
บอกได้เลยว่าเป็นคน spoil หนังไทยหนังเอเชียหนังอาเซียนเนี่ยนะว่าเราจะให้คะแนนบวกๆอยู่แล้วแล้วมาครั้งนี้มันเอาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความเชื่อเรื่องของอะไรแล้วมาเล่าแล้วสนุกมากทั้งถอดรหัสได้ไม่ได้แต่ก็รู้ว่าเฮ้ยมันมีเหตุผลของการกระทำแล้วผู้กำกับใส่กิมมิคใส่อะไรอย่างไม่ยั้งเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าหนังอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องการ ในประเทศเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอยากให้ประเทศไทยกล้าทำในเรื่องที่มันง่ายๆแต่ทำให้ดูยากเราทำให้ดูศิลปะจริงๆหนังเรื่องนี้ไม่ได้ยากอะไรแต่ใช้วิธีการเล่าเรื่องให้เกิดความเข้าใจและฉลาดในการดูมั้งก็เลย ชอบมากหนังเรื่องนี้ก็ให้ไปอยู่9คะแนน
โอ้โห9คะแนน ผมรู้สึกว่าตั้งแต่วินาทีแรกผมมาประทับใจหนังนี้ตั้งแต่วินาทีแรก คือไม่รู้ดิไอ้เรื่องอื่นอ่ะเรายังไม่ได้ให้คะแนนนะ แต่เราเห็นความละเอียดแล้วกัน งานด้านภาพด้านสีที่ต้องบอกว่านี่คืองานคุณภาพระดับ
เฮ้ยอีกอย่างหนึ่งอยากพูดนักแสดงเล่นดีมาก
A บวกบวกนะ ใช่ เรากำลังเห็นของดี เห็นของดีนี่หว่า เปิดข้อมือ หรือแบบแม้กระทั่ง detail เรื่องสีเรื่องเฟรม ผมรู้สึกว่าโหทำไมทำดีขนาดนี้วะ ผมลองคิดดูในใจว่า สมมุติถ้าเกิดเปลี่ยนลุงคนนี้เป็นจอห์นทราโวต้าอะไรเงี้ยแบบ ลุงเก๋าๆหน่อยในฮอลลีวูดนะ คือคุณภาพอะมันระดับ top นะ แบบนี่คือ top เลยนะ คุณภาพของหนังเรื่องนี้ในงานด้าน art ด้านการวางทุกอย่างอะมันสุดยอดอะแต่ว่านั่นแหละคือแค่ว่าเนื้อเรื่องเราอาจจะตามได้บางคนสำหรับบางคนไม่ปฏิปต่อ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ นี่จะเป็น doc หนังเทปหนึ่งถ้าเกิดว่า spoil ผมก็ไม่โกรธอะ ผมรู้สึกว่าการมาฟังแล้วถ้าเกิดคุณรู้อะไรอีกนิดนึงแล้วไปดูอ่ะเผลอๆอาจจะสนุก ขึ้นด้วย ผมยังรู้สึกว่าอยากกลับไปดูอีกรอบนึงว่ะอยากกลับไปหา detail ที่เรานั่งคุยกันเลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนยิ่งคุยยิ่งหนุกอ่ะยิ่งรู้ detail ยิ่งสนุก รู้นิดหน่อยไม่ต้องทั้งหมดก็ได้นะรู้นิดๆหน่อยๆแล้วไปสังเกตเอาไปอันนี้เอาอ่ะมันยิ่งน่าสนใจว่ะมันสนุกและหนังนี้ไม่ได้เป็นหนังที่ดูรอบเดียว และจบถ้าเกิดดูหลายรอบผมว่าเผลอๆมันสนุกขึ้นไปอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมรู้สึกว่า ให้กลางๆไว้ก่อน 7.5 ครับ ไม่ใช่
อืม
คือ
ไม่ดีผมอยากไปดูอีกรอบหนึ่งกู
นะก็ไม่แน่นะเพราะว่าดูอีกรอบอาจคะแนนจะสูงขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันว่าบางสิ่งอย่างเราตกหล่นเรายังจับไม่ได้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อยากดูอีกรอบหนึ่งมากๆ
ก็ยังคิดอยู่ว่าอยากดูอีกรอบนะด้วย งานมัน detail เยอะ คืออย่างที่เราคุยกันตอนเราเนี่ยเราไปมุ่งเน้นกันเรื่องงานเทคนิคเรื่องโน่นนี่นั่นเรื่องการเล่าเรื่องที่มันสุดยอดอย่างที่บิ๊กบอกความปราณีตของหนังมันสูงมากช็อตสวยมากการถ่ายทำ production design ที่เหมือนจะไม่มีอะไรอ่ะ แต่เขาคิดมาเยอะ เขาทำน้อยแต่ได้มากอ่ะนึกออกปะไม่ได้เอาเงินไปถม กับสิ่งที่สร้างขึ้นมาแล้วแค่ ภาพลักษณ์ดูดีแต่ว่า detail ไม่มีอ่ะ แต่เนี่ยคือคิดมาเยอะ แล้วมันส่งผลให้ความรู้สึกกับคนดูอ่ะเยอะมากกว่าการที่ เป็นอนาคตที่เห็นบ้านเมืองเจริญเติบโตด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยแต่มันอยู่ใน detail งาน production ทุกอย่างงาน acting งานการถ่ายทำ ทุกอย่างอ่ะมันเป็น detail ของหนังที่ใช้เล่าเรื่องใช้เกิดประโยชน์กับการเล่าเรื่องที่สุดมากกว่า
คะแนน doc หนังซีรีส์รวมได้อยู่ที่ 8.3 คะแนน อีกนิดนึงคือว่าตั้งแต่เราดูกุมารทองหนังของเวียดนามเรื่องนั้นเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ยบรรยากาศแม่งน่ากลัวเริ่มรู้สึกไม่ไว้วางใจขับรถซอยเปลี่ยวๆพงหญ้าชานเมืองที่ไม่เจริญอารมณ์มันแล้วเรายังน่ากลัวพอมาถึงบ่มีวันจากเนี่ยมันฉีกมันเล่าเรื่อง sci-fi เอาบริบทความเป็นอนาคตมาใส่ด้วยแต่มันก็ยังน่ากลัวว่ะขนาดเราดูไปสักพักนึงเราก็ยังเกรงรอเพราะบรรยากาศมันพร้อมที่จะเป็นหนังผีได้ตลอดเวลาแต่แค่ว่ามันไม่ได้ไปตุ้งแช่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าบรรยากาศมันทำได้เก่งมากอะหนังไทยที่เราเคยเห็นว่ามันทำได้เก่งขนาดนี้ที่เราขึ้นชื่อลือชาเรื่องบรรยากาศมากเนี่ย
อืม
เราไม่เคยเห็นมานานมากแล้วอะ
ดีไอทำได้ดีสุดแล้ว ดีไอกับชัตเตอร์
นางนาคไงนาคไงนางนาคไง
ใช่แต่ถึงบอกว่าที่เราพูดกันเนี่ยมันคือหนังเกิน10 ปีแล้วอะ
อ๋อเหรอ เออใช่ใช่
เรา
<laughs>
ใช่
อย่าคิดว่ามันผ่านไปเมื่อวานดิ
ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นอะไรใช่ไหมปัจจุบันไม่ค่อย
โอ้โห
ใช่
มีแล้ว
หนังประณีตแบบนี้ไม่มีอีกแล้วในประเทศไทย
ใช่ หนังไทยจะทำแบบนี้กันอีกไหมวะไออารมณ์ความน่ากลัวที่แถวแถวบ้านเราแถวเอเชียใต้เราเนี่ยถนัดกันนักแลเรื่องบรรยากาศที่ไม่น่าไว้ใจนี่ทำได้เผลอๆฝรั่งเขายังโอเคเลยนะที่แบบว่า หนังโซนเรามันทำได้ดีอ่ะบ้านชานน้ำไม่น่าไว้วางใจความน่ากลัวหนังไทยเดี๋ยวนี้ไม่มีแบบนี้เลยให้เห็นแล้วอ่ะ
มันอยู่ที่วิธีการนำเสนอแหละว่าคุณจะขายแค่ความตกใจหรือเปล่า หรือคุณมีเนื้อเรื่องที่ซับซ้อน หรือน่าค้นหามากพอที่จะทำให้คนดูเนี่ยดูจบแล้วไม่จบออกจากโรงอ่ะทั้งหลอนทั้งต้องคิดตามอีกเยอะอะไรเงี้ยแล้วแต่คนทำมากกว่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอเคสรุปคือผมก็ยังยืนยันว่าถึงแม้ว่าหนังไทยยุคใหม่เจนใหม่เราหนังผีก็มี work ที่แบบว่าเราก็ยังดูรู้สึกตื่นตาตื่นใจแต่ผมยังย้ำคำเดิมว่ามันเกิน10 ปีแล้ว
<laughs>
เออเนาะ
<laughs> มันเกิน10 ปีโอเค
นี่คิดว่าใหม่แล้วนะเนี่ยคิดว่าใหม่แล้วเนี่ย
นี่ใหม่นี่เราคิดว่าใหม่สุดแล้วใหม่สุดแล้ว
ใหม่สุดอะ
เออ เออ
โอเคก็ถ้าใครไปดูมาแล้วโคตรอยากคุยเลยใครดูมาแล้วเนี่ยช่วยมาคุยกันหน่อยดิว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยากเข้าใจมากใครที่ไปดูมาแล้ว มาคุยกันได้เลยหรือใครที่ พลาดอะไรไปถ้ามาเก็บตกในคลิปเราได้ก็ถือว่าจะดีมากก็มาคุยกันทั้ง2ช่องทาง Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังแล้วก็จะเจอพวกเราทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ